อ่ะบ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว ก็สิมาให้แนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายของเก่งสยามกันเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งนำกันพี่น้อง บ่ได้ตามมาหลายงวดเพราะว่า มันก็ เอฟ ซี ก็บอกให้ตามอยู่แต่ว่าหัน ติดต่อเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็สิบ่มีให้เบอร์โทรบ่ให้หยังเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็บ่อยู่เป็นที่จังซี่นะ ไปนำหาก็อยากคือบ่พ้อจังซี่นะ เนาะพี่น้องเนาะ บาดนี้งวดวันที่หนึ่งสิงหาได้มาพี่น้องเด้อ ได้มาแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มีของเก่าให้เบิ่ง แนวเฮาก็บ่รู้เนาะจัก เข้าบ่เข้าจั่งใดเพิ่นก็มีของเก่าให้เบิ่งนำจั่งซี้ล่ะ ตัวเดียวเลขเด่นเลขวิ่งสายวิ่งนี่แต่ว่ามันก็เข้าอยู่แล้วเนาะพี่น้องหก จับคู่มันก็เข้าสองหกตรงๆของเพิ่นน่ะนะ เข้าสองหกตรงๆ เลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่หลายหางเด้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่น เลขก็มีสี่คู่หนึ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่เขียนบนล่างเฮาก็เอาบนล่างเอาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่ได้เขียนว่าบนล่างเด้อพี่น้อง อืมเห็นบ่งวดวันงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมน่ะ พี่น้องก็อย่าฟ้าวอย่ารีบเด้อพี่น้องเด้ออยากได้ของดีก็อย่าเร่งอย่ารีบ เพราะว่ามันต้อง ให้ได้ แปดนาทีเนาะพี่น้องเนาะต้องให้ได้แปดนาทีพี่น้องเฮาอยากได้ของดีก็ต้องอดใจบ่แม่นลีลาเด้ แต่ว่าส่วนมากปานใดสิให้เบิ่งขี้โซ่ที่ว่าเด้มันต้องให้ได้แปดนาทีมันจั่งได้ บ่แม่นคลิปเลี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปเลี้ยวนาทีหนึ่งก็ได้ เพิ่นให้เฮ็ดนาทีหนึ่งอันนี้มันคือ YouTube นี่ก็คืออย่างต่ำก็ต้องแปดเนาะพี่น้องเนาะ แปดขึ้น <coughs> เราก็เบิ่งหลักฐานของเก่าไปเบิ่งไปพลางๆกันก่อน แต่ว่าก็ ผิดถูกใจตรงใจพี่น้องเฮาบ่ <coughs> ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องก็ไปหามาเนาะพี่น้องเนาะ แต่กี้แต่ก่อนเนี่ยก็เคยเอามาลงอยู่ เพราะว่ามันติดต่อเพิ่นบ่ได้เด้ นี่ ซ่องก็ได้มาแล้ว อืม ซองก็ได้มาแล้วนี่พี่น้องนี่เห็นบ่ เออ ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เขียนบนล่างเลยพี่น้องลืมเบิ่งซอง ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เขียนบนล่างแต่ว่า แต่ว่าหน้าซองเพิ่นเขียนให้อยู่นี่บนล่างนี่เห็นบ่ บนล่างกลับด้วยสี่คู่นี่โอ้เพิ่นเขียนไว้อยู่ บ่ได้เบิ่งหน้าซอง แต่ว่าตรงนี้เพิ่นบ่ได้เขียนบนล่าง เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ เอ่อ ขี้งงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่เขียนบนล่าง อันนี้เพิ่นเขียนบนล่างกลับด้วยเห็นบ่ สี่คู่นี่พี่น้อง สี่คู่สี่หาง แต่ว่าแกะเบิ่งแล้วล่ะพี่น้องนี่แกะเบิ่งแล้วล่ะนี่ นี่ แกะเบิ่งแล้วขาดมุนอุ้ยปุ้ย ซ่อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้ออดใจเบิ่ง มันจะได้อันสามนาทีหนึ่ง เออ โอ้มันตรงกันกับเลขอยู่วัดบ้านบอกตัวพี่น้อง เขียนมาเนาะ สิเขียนอยู่ดอก โอ้ว่าสิเขียนบ่เขียนดอกพี่น้องบ่เอา เลขเพิ่นเข้าสามงวดล่ะ ปู่อยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องปู่อยู่บ้านนี่ ปู่อยู่บ้านนี่เพิ่นมาอยู่ใหม่ เพิ่นให้เข้าสามงวดล่ะงวดบ่หนึ่งก็ เข้าสามตัวโตดเนาะเพิ่นให้อั่น เพิ่นให้สองเพิ่นให้อิหยังเพิ่นให้ สี่ เพิ่นให้สี่สองสามเนาะเพิ่นให้สี่สองสามบ่งวดบ่หนึ่งอั่น คันเฮาตัดเฮาซอยก็เข้าสี่สองสองสี่ที่เขาเจ้าถือกันหมดบ้านพี่น้อง บาดนี้ได้มาล่ะ สิบอกพี่น้องในคลิปนี้เลย เพิ่นมาอยู่ใหม่แอดก็บ่รู้บ่ได้ไปวัดบ่ได้ไปวัดบ้านเนาะเพิ่นมาอยู่วัดบ้าน ส่วนมากแอดก็ ก็สิไปแต่วัดป่าน่ะพี่น้อง วัดบ้านบ่ได้ไป เพิ่นให้ถือมาสามงวดล่ะ งวดมื้อหนึ่งก็เข้าฮอดสามตัวโตดพุ่นน่ะ สี่สองสามสี่สามสองก็เลย เขาเจ้าถือกันหมดบ้าน งวดนี้เพิ่นก็ให้มาล่ะพี่น้อง มาเบิ่งเก่งสยามก่อนพี่น้องมีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งนำอันนี้ของใหม่เด้อพี่น้องนี่ นี่ ของใหม่นี่ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา พี่น้องบ่ไล่ตากเนาะมีวันที่บอกอยู่ เลขวิ่งเพิ่นนี่สิมีหกศูนย์สี่ที่พี่น้องหกศูนย์สี่แต่ว่าตัวเดียวคือสี่มาแน่ว่าซั่นเห็นบ่ สี่ตัวเดียว มาแน่ว่าซั่น ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ หกสี่เจ็ดสี่พี่น้อง สี่คู่ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเอา เห็นอยู่ดอก เพิ่นว่า บนล่างกลับด้วยเด้อพี่น้องกลับนำกลับนำ สี่คู่นี่กลับนำ สี่คู่กลับนำกลับด้วยเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้ สิเว้า เลข ปู่มาอยู่ใหม่ที่บาดนี้ เนาะพี่น้องเนาะ ฟัง คักๆฟังดีๆ เพิ่นให้มา หนึ่ง เจ็ดสี่ หรือว่าหนึ่งสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ฟังคักๆฟังดีๆ อย่าเบิ่งพอรวดๆรีบเบิ่งคลิปต้องเบิ่งให้จบ เพิ่นเข้ามาแล้วสามงวด งวดนี้งวดที่สี่ พระเพิ่นมาอยู่ใหม่ หนึ่ง เจ็ดสี่ เห็นบ่มันตรงกันอยู่นี่ เฮาตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อแอดบ่เขียนเว้าฟังเอา สิเป็น หนึ่งสี่นี่ หรือว่าสี่เจ็ดนี่เฮาตัดเฮาซอยเอาหรือคิดว่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ่เขียน เอาตามนั้นครับผม แคปหน้าจอเอา ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่าน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม